สวัสดีค่ะ หลังจากเราส่งมอบบ้านนะคะ ที่อำเภอเสิงสางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางกลับนะคะ เราก็พบสถานที่อนุรักษ์นะคะ โบราณสถานแห่งหนึ่ง คือปรางค์พะโคนะคะ เป็นโบราณสถานขนาดเล็ก ก่อด้วยอิฐและหินทราย ประกอบด้วยศาสนสถานทรงปราสาทสามหลัง ตั้งอยู่บนผังรูปตัวทีคือปราสาทประธานนะคะ เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูสร้างขึ้นตามแบบศิลปะเขมรโบราณ ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะ ของอำเภอโชคชัย ถ้าทุกท่านได้ผ่านมานะคะ ก็อยากให้แวะสถานท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ เพื่ออนุรักษ์นะคะ โบราณสถานกันไว้นะคะ สวยงามและทรงคุณค่ามากค่ะ เชิญชมเลยค่ะ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้งขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคย